สวัสดีค่ะทุกคนกเราของขวัญนี้แล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปออกแนวที่ว่าเมาท์มอยของใหม่ๆ ที่ขวัญเพิ่งได้มานะคะ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะคะ ตัวไหนที่ใช้แล้วโอเค ตัวไหนใช้แล้วแบบเฉยๆนะคะ ก็จะเอามารวบรวมอยู่ในคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นสกินแคร์นะคะซะทั้งหมดเลยจะเป็นสกินแคร์นะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ก็เป็นตัวที่ขวัญได้มาสักพักแล้วทุกคนจะเห็นที่ขวัญเขียนบล็อกลงไปใช่ปะตัวนี้ก็จะเป็น KA Hydroderma White Essence นะคะ ที่มันเป็นน้ำตบเหมือนกับว่าช่วยทำให้ผิวอะชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ทำให้ผิวชุ่มชื้นได้จริง แล้วก็ไม่ก่อกวน เพราะว่าสิวหรือแบบ มันทำให้หน้าแห้งอะดีขึ้น อันนี้มันจะเหมือนมีจุดเด่นก็คือมันช่วย ผลักออกซิเจนลงไปในผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าทุกวันเราก็แต่งหน้าเจอมลภาวะทำให้ออกซิเจนมันเข้าผิวได้น้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เติมออกซิเจนให้ผิวอะไรพวกนี้นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้น ตัวต่อมานะคะ ตัวที่2นะคะที่ขวัญจะหยิบมาพูดนะคะ นั่นก็คือ ตัวนี้เลย JC New Zealand นะคะ คู่กันมีแบบโฟมใช่ไหมแล้วก็ครีมทาผิวหน้านะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ขวัญรู้จักมานานมากแล้วนะคะ เนื่องจากว่าขวัญเคยไปเรียนที่นิวซีแลนด์แล้วขวัญก็จะรู้ดีว่าแบบ ไออุตสาหกรรมรกแกะครีมรกแกะอะไรพวกนี้คือจะดังมากที่นิวซีแลนด์เนื่องจากว่ามันเป็นส่วนผสมที่ได้มาจากแกะนะคะ ก็คือรกแกะนั่นเองแล้วมันมีประโยชน์มากมากมากคือมันช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้น ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครที่แพ้ลาโนลินที่เป็นรกแกะควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่แพ้ก็คือใช้ได้ อย่างขวัญนะเป็นคนผิวแพ้ง่ายเป็นสิวง่ายใช่ปะแต่ขวัญไม่แพ้ลาโนลินก็คือใช้ได้นะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นเนื้อครีมแบบ สีขาวนะ ทาง่ายเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ทาหนาเกินไปอ่ะตื่นมาน่าจะเยิ้มนะสำหรับคนหน้ามันนะ แต่สำหรับคนหน้าแห้งบอกเลยว่าจะ love มากเนื่องจากว่ามันแบบมันชุ่มชื้นแล้วก็กลิ่นหอมมาก หอมแบบหอมแป้งเด็กกว่าที่ขวัญชอบอะทุกคนคือขวัญปลื้มมาก โฟมล้างหน้าของเขาก็มีนะคะ คือโฟมล้างหน้าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสทำให้แบบผิวแลดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็บำรุงผิวได้ด้วย คือมันเป็นลายเดียวกับครีมตัวนี้นะคะ เหมือนกันเลย กลิ่นเดียวกัน คือกลิ่นแบบกลิ่นของที่ขวัญชอบมากจริงๆ แต่ข้อที่แบบที่ขวัญชอบนะ ก็คือล้างหน้าแล้วมันรู้สึกว่ามันสะอาด แล้วก็กลิ่นหอมด้วยทำให้เรารู้สึกดีไง ต่อไปนะคะ ใครที่ผิวอักเสบมีรอยแดงเป็นเซบเดิมเป็นสิวผด ต้องชอบตัวนี้ Kiehl's นะคะ Vitality ตัวนี้คือเป็นครีมที่ขวัญชอบมาก มันเป็นน้ำผึ้งมานูก้าจากนิวซีแลนด์เหมือนกัน Product จากนิวซีแลนด์จะแบบรู้สึกจะดีมากจะฮิตมากช่วงนี้นะ กลิ่นก็จะแบบเหมือนน้ำผึ้งอะแต่ที่ขวัญชอบก็คือเวลาเราแตะลงไปอะถ้าทาเลยอะมันจะเหมือนไม่ซึมเลยทุกคน แต่พอสักพักมันจะซึมหายเข้าไปในผิวเลย แล้วก็จะทำให้ลดการอักเสบของผิวได้ด้วยที่ขวัญชอบนะคือแบบเป็นสิวแล้วมันก็เลยชอบใช้ไงแล้ว BA ก็แนะนำด้วยว่าแบบถ้าเป็นสิวอะใช้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นแบรนด์ที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักนะ แต่ก็คือแบบเริ่มมาขายที่ Sephora เป็นที่แรกนะคะ Erno Enlaszlo นะคะ ทาแล้วเหมาะกับผิวมันนะคือมันจะแบบ ซึมหายไปเลยแล้วทำให้แบบเหมือน primer เนื้อ matte ด้วยอะ่ะ คือทาแล้วมันจะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้ใช่ปะแล้วสักพักมันจะทิ้งความ matte ไว้บนผิว คือมันจะไม่มีความแบบหนึบหนะมันจะ matte แบบ matte จริงๆ เหมือนเราทา primer คุมมันนะคะขวัญก็เลยเฮ้ยปลื้ม texture ตัวนี้นะคะ เป็นของใหม่ที่ขวัญเพิ่งได้ลองที่ค่อนข้างประทับใจในเนื้อของ texture นะคะ แต่ว่าคือยังไม่ค่อยเห็นผลในเรื่องอื่นนะ แต่แบบมันทำให้ผิวเนียนเลยนะ แบบพวกรอยแห้งๆบนมือเนี่ย ตอนนี้คือ ผิวแบบเนียนไปเลยอะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น Eye Cream นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดจาก It Cosmetics นะคะ Bye Bye Under Eye Eye Cream ตัวนี้เลยนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีฟ้าๆ นี่ ทาเราจะได้ความชุ่มชื้นมากมากมากนะคะ คือถ้าทาให้ทุกคนก็จะไม่เห็นเลยเดี๋ยวขวัญจะป้ายให้ดู เนื้อมันจะค่อนข้างหนานิดนึงไงมันก็เลยแบบว่าช่วยปิดพวกริ้วรอยอะไรพวกนี้ได้นะคะ เห็นป่ะมันจะแบบเหมือนซิลิโคนไว้แล้วพอเราเกลี่ยลงไปอ่ะ มันก็จะช่วยปกปิดพวกริ้วรอยเล็กๆได้นะคะขวัญก็เลย ชอบอ่ะ เป็นครีมใหม่ที่แบบขวัญไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำนะ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์แรก ก็สำหรับตัวที่ขวัญชอบมากที่สุดนะคะ เรารู้สึกว่าเป็น Product ใหม่ๆ ที่ขวัญรู้สึกว่ามันดีนะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้นะคะ มาในอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือ Kiehl's Vitality แล้วก็ It Cosmetics Bye Bye Under Eye Eye Cream นะคะ เนื่องจากว่าอันนี้มันแบบช่วยลบริ้วรอยเล็กๆ ตรงตาได้นะคะ <laughs> คือมันแบบเราทาคอนซีลเลอร์ก็จะช่วยให้ตกร่องน้อยลง แต่ว่าถามว่ามันหายไปไหม มันก็ไม่ได้หายไปหมดแต่คือมันก็ช่วยทำให้ดีขึ้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างที่จะแบบ Amazing ตรงที่ว่ามันดูหนา แต่ว่ามันก็ซึมหมดนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วยเรื่องผิวอักเสบได้ค่อนข้างดีนะคะ อันดับที่2นะคะขวัญยกให้ JC ตัวนี้เลย กระปุกเล็กอะราคามันไม่แพงด้วยไง แต่ขวัญไม่แน่ใจราคา แต่คือราคาไม่แพง แล้วก็มันเป็น placenta ที่ค่อนข้างคุณประโยชน์มันเยอะมาก ใช้แล้วว่าหน้านุ่มมาก พวกขุยหน้าลอกเลยน่าจะช่วยได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนเยาว์ด้วยนะ เวลาเราใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะมันคือ placenta จากแกะนะคะ ลำดับที่3นะคะ ขวัญให้เซรั่มจาก Erno Enlaszlo นะคะ ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นเซรั่มที่เหมือนทา primer คุมมัน เพราะมันได้แบบได้ลุคผิว matte ด้วย แต่หลายๆคนแพ้ ขวัญก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ แต่ขวัญไม่แพ้นะ ก็คือขวัญค่อนข้างชอบนะ มันเป็น White Marble Radiant Emulsion Serum นะคะ ก็คือ คือดีอ่ะ มันทาแล้วเหมือนแบบเราทา primer คุมมันนะคะ แล้วก็อันดับที่ 4 นะคะขวัญให้ Placenta ตัวนี้เลยเป็นโฟมนะคะ คือมันใช้แล้วแบบขวัญชอบกลิ่นมันไง คือเวลาเราล้างหน้าใช่ปะคือมันจะได้กลิ่นแป้งเด็กอะที่ขวัญชอบมาก คือขวัญเป็นคนชอบแบบอะไรก็ได้ที่เป็นกลิ่นแป้งกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยชอบมากที่สำคัญคือล้างหน้าแล้วมันคุมมันด้วย ที่สำคัญเวลาเราซื้อนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นแถมตัวนี้นะคะ ก็คุ้มมากมี 2 ตัวนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันหรือฟังขวัญพูดไม่ทันนะคะ สามารถดูใน description box ข้างล่างได้ขวัญจะใส่รายละเอียดสินค้าแต่ละตัวไว้แล้วก็ซื้อที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตพวกสกินแคร์ใหม่ๆ ที่ขวัญได้ลองใช้นะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย